อย่าหาทำคนเกิดวันอังคารเรามาดูในเรื่องของสุขภาพนะและความป่วยไข้กันนะครับว่าเราเองเนี่ยนะอย่าทำอะไรนะถ้าทำพวกนี้เนี่ยชีวิตเนี่ยนะแล้วก็สุขภาพเนี่ยไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับไปดูกันครับ ในเรื่องของสุขภาพนะหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะครับของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยเขาบอกว่าด้วยตัวคุณเองเนี่ยนะครับเป็นคน ธาตุลมนะทำสิ่งใดมันก็ในเรื่องของเอ่อทำตามความเอ่อ ฟิลอะนะทำตามความรู้สึกทำตามอารมณ์นะครับจึงทำให้เกิดในเรื่องของเอ่อโรคที่เกี่ยวกับในเรื่องของการหายใจนะครับนะหรือว่าเรื่องปอดนะครับหรือลมพิษนะหรือว่าผดผื่นคันเนี่ยนะครับนะตามผิวหนังเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าคุณเนี่ยนะ ในช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยต้องโดนต้องเป็นนะครับนะหรือนะในเรื่องการสูบบุรุงบุหรี่นะสูบกัญชงกัญชาเนี่ยนะใครเอ่อสูบอยู่นะครับก็ต้องให้เพลาๆนิดหนึ่งนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเป็นถุงลมโป่งพองได้นะครับหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของสุรายาเมานะสิ่งเสพติดต่างๆนานาเนี่ยเขาบอกว่าต้องระวังนะครับนะเขาบอกว่าถ้าคุณงดได้เนี่ยสุขภาพก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็หมั่นดูแลแก้ไขตัวเองเนี่ยด้วยการรักษาสุขภาพนะลดเครื่องดื่มมึนเมาของเสพติดต่างๆนานาเนี่ยนะครับหันมาออกกำลังกายนะอย่าหมกมุ่นในเรื่องของเซ็กมากเกินนะครับก็จะนะเป็นดีนะครับ